สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ช่องของ First Canada และเพจ Facebook First เองนะครับวันนี้นะฮะผมก็อยู่ที่อ่ะเป็นธรรมชาติอีกแล้วนะเห็นไหมมีน้ำนะครับภูเขานะฮะ อ่า River and Mountain นะครับผมตอนนี้ผมก็อ่ากำลังจะเดินไปหาอะไรกินนะครับซึ่งเราไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรนะ เราลองไปดูก่อนนะฮะว่าจะมีอะไรกินกันบ้างนะครับ เฮ้ย ไอ้เจ้าไม่ตุ้ม ไอ้ทุกคนครับผมเจออะไรบางอย่างครับนี่ เห็นไหมครับทุกคนครับขาวๆเนี่ย นี่นี่นี่ทุกคนครับดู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  มันคืออะไรเนี่ยโอ้ทุกคนครับมันคือไข่นะฮะ โอ้โห จะเป็นไข่อะไรเนี่ย โอ้โหทุกคนครับมีขึ้น ซี พี ด้วยนะฮะโอ้โห ทั้งสองฟองเลยไหมเนี่ย โอ้โหทุกคนครับเรารอดตายแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่นะไปทำอะไรดี อ๋อนี่ทุกคนฮะ เรามีเป็นเครื่องอันนี้นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าเครื่องเผานะฮะเป็นแบบเอาไว้เผานะฮะเราจะมาเผาไข่กันเลยนะฮะอันนี้คือมันจะกินได้หรือไม่ได้ไปดูกันเลยปะ เป็นไข่นะ วี เอส กับอันนี้เลย เป็น Pro Camping นะฮะแก๊สกระป๋อง ไป่เดี๋ยวต้องขอล้างก่อนนะฮะอันนี้ที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นอ่าเป็นน้ำฝนนะฮะซึ่งไหลตกลงมานะครับนี่เราก็จะเก็บไว้แบบนี้นะฮะเห็นไหม แบบนี้นะโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตล้างก่อนนะครับล้างน้ำฝนนะ เอาไงดีเนี่ยไม่มีใครถือกล้องให้ด้วย อ่ะ แบบนี้แล้วกันเนาะ อ้าว ยืดฟอง อ่ะเพื่อนๆครับตอนนี้นะฮะผมก็มี อ่านี่นะครับเป็นไข่นะฮะสองฟองนะครับอันนี้คือน้ำฝนนะฮะน้ำฝนเนี่ยผมจะเอาน้ำฝนนะฮะใส่ใส่ในแก้วนี้นะฮะแล้วก็ใส่ไข่เข้าไปแล้วก็เอาแก๊สกระป๋องนะครับเผาไปเลยนะครับเผานี้ไปเลยนะฮะดูว่ามันจะสุกไหมนะครับอีกฟองหนึ่งนะฮะผมจะ อ่าผมจะเอาใส่นี่นะฮะตอกใส่นี่ปุ๊บเสร็จแล้วก็จะเอาแก๊สกระป๋องนะครับเผาไปเลยดูว่ามันจะเป็นปฏิกิริยามันจะเป็นยังไงนะแล้วลองมากินกันว่ามันจะกินได้ไหมโอเคไหมอ่ะ มาครับเพื่อนๆครับนี่นะฮะ ไข่นะครับใส่ไปเลยแบบนี้นะฮะ อันนี้คือน้ำฝนนะเพื่อนๆใส่ไปเลย เอาประมาณนี้ไหม อ่าใส่ไปก่อนนะ เอ๊ะถ้าเราวางบนไม้เดี๋ยวกลัวไม้มันจะไหม้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเพื่อนๆนะเอาวางข้างล่างนะครับ เอาวางบนก้อนหินแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับผม ส่วนอันนี้นะฮะเราก็ทำเป็น ตอกไข่นะฮะอืมใส่ไปเลย เดี๋ยวขอล้างแป๊บนึงนะ เรียวๆกันไปเลยนะเพื่อนๆ อือเอาไว้ล้างมือด้วยนะฮะ อันนี้หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม โอเคมาเรามาลองเผากันเลยเราเริ่มจากอะไรก่อนดีเอาเอาจากไข่ ไข่ต้มก่อนแล้วกันนะฮะอ่ะ ไข่ต้มก่อนแล้วกันมา นี่นะครับคือเครื่องแคมปิ้งของเรานะครับพ่นไฟของเรานะครับ กดไงวะเนี่ยอ๋อนี่ อ๋อมาแล้วนะครับนี่ ต่อไปนะเพื่อนๆครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะมา โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามา โอเคนะเพื่อนๆครับผมคิดว่ามันคง เรียบร้อยดีนะเดี๋ยวเรารอให้มันแบบเย็นๆลงสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาอ่าแกะไข่ที่มันอ่าไข่เผาต้มนะฮะแล้วก็เป็นไข่ที่เผาอะไรกันนะฮะเรียกว่าไข่เผาอะไรกันนะครับลองดูว่ามันจะ มันจะเป็นยังไง <laughs> ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคปะเดี๋ยวรอสักครู่เนาะ มาครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมคิดว่า อ่ามันมีกลิ่นของความไหม้นะฮะผมคิดว่าน่าจะไหม้นะตอนนี้ โอ้โหนะเพื่อนๆครับแต่ว่าข้างในข้างในยังเป็นแบบว่ายังไม่สุกนะครับเพราะว่าเราเอาใส่เฉพาะข้างบนนะข้างในก็เลยยังไม่สุกนะครับ แต่ลองลองมาชิมกันนะ โอ้ฝนตกแล้วครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพดูแลตนเองด้วยนะฮะฝนตกนะครับ แบบนี้นะเพื่อน มันก็กินได้นะเพื่อนกินได้ครับ แต่อาจจะขมๆไปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาลองไอ้ไข่ต้มแล้วกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มน้ำฝนนะเพื่อน อ่าเพื่อนครับ เป็นยังมาตูมนะฮะ อืม กินได้นะเพื่อน แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะ อืม เป็นไข่ยางมะตูมนะฮะ ก็ถือว่าประทังชีวิตไปได้นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นเนื้อนะฮะจะได้รสรสชาติที่แบบโอเคกว่านะสำหรับการเผาของแก๊สนะฮะ อืม ก็ขอฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับคลิปนี้นะฮะเพื่อนๆครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย